ใจเป็นเปรต คือใจที่มีโมโหโทโส ริษยาพยาบาท ใจนรก คือใจทุกข์กลุ้มอกกลุ้มใจ ใจเป็นมนุษย์ คือใจที่มีศีลห้า มีทาน มีภาวนา ใจเป็นเศรษฐี ท้าวพระยา มหากษัตริย์ คือใจดี ใจเป็นเทวดา คือมีเทวธรรม มีหิริ ความละอายต่อบาป โอตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป น้อยหนึ่งไม่อยากกระทำ ใจเป็นพรหม มีพรหมวิหารธรรม ใจว่างเหมือนอากาศ ใจพระอรหันต์ คือท่านพิจารณาความว่างนั้น จนรู้เท่า แล้วปล่อย เหลือแต่รู้